แล้วหนูชื่ออะไรลูก
ดีนะ
ฮะ เสื้อส้มชื่ออะไรลูก
ดีนะลูก
คำว่าบอกแต่ฝ่ายโน้นและไม่บอกฝ่ายนี้ไม่ใช่ บอกทุกคนแต่ทุกท่านใจร้อนกันเองฟังไม่เข้าใจ
จุดนี้เป็นจุดสุดท้ายของนักแสวงบุญ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเด็กๆมาขึ้นเขาคิชฌกูฏกันค่ะ โอ้ยังไม่ตื่นณขณะนี้เวลา เท่าไหร่ ไม่รู้ <laughs> บ้าบอกไม่รู้ ประมาณตี 3นะคะป่ะอันดับแรกเดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วกันก่อนนะนำเลยครับ อันนี้นำเลยครับ ราคาบัตร ค่ารถขึ้น200นะคะ ไป100กับ100ไปเราได้บัตรแล้วไปขึ้นรถกันดีกว่า ถ้าเดินอะไรเนี่ยอย่าพึ่งเลยลูก <laughs> เดี๋ยวไปเหนื่อยข้างบนทีเดียว <laughs> ตอนนี้ยังไม่อยากให้เหนื่อย ตรงนี้เป็นจุดขึ้นรถนะคะ คุณลุงบอกว่าบัตรสีฟ้าเอาไว้ลงเอาไว้เป็นขาลง ขาขึ้นเรา ขึ้นรถได้เลยเบอร์ไหนครับ26 26/1อันนี้ขึ้นรถเลยครับ นักเดินทาง อันสูง ก่อนขึ้นเขาคิชฌกูฏเราก็จะมาขึ้นรถที่นี่ก่อนทุกคนนะคะ จะมีอยู่2ที่คือวัดกระทิงและวัดพวง ถ้ามาวัดพวงจะใกล้กว่า ค่าบริการค่ารถ200 บาทขึ้น100ลง100เตรียมตัวออกเดินทางได้เลยครับ บ๊ายบาย
เจอกันข้างบนครับ
ยังไม่มีคนขึ้นเลย ยังไม่มีคนขึ้นเลยเราขึ้นมาก่อนค่ะ โอ้ย เจอกันข้างบนครับ เป็นไงครับ ยังไม่ตื่นเลยครับ ตื่น 100% ยังครับ 100% หรือยัง เหรอ ไหนกระเป๋ามีอะไรบ้างกระเป๋า
มีตัง
มีเงินมาทำบุญด้วยนะครับเด็กๆเตรียมตังมาทำบุญแน่ ไปออกเดินทางได้
ผู้แสวงบุญจ๋าลงจากรถสำรวจตรวจดูสิ่งของก่อนนะ
เป็นไงบ้างครับ
โทรศัพท์กระเป๋าสตางค์
ตัวอยู่นั่น
บอก
จุดที่สามเราก็มาต่อเรื่องแต่งบุญเปิดบารมีบุญกับพระป่ารอยฟ้าพระป่าวันเกิดพระ
เล่าประสบการณ์สิครับ เป็นยังไงบ้าง หนาวสูงไหม
ป่าหินสีเขียวเกิดวันพฤหัสสีส้มเกิดวันศุกร์สีฟ้าเกิดวันเสาร์สีม่วงม่วง
ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาทข้างบนนะคะ
นี่เป็นอย่างนี้นะนี่เขาเรียกว่าสีประจำวันเกิดเป็นสิริมงคลขึ้นเขากันเนาะ
ก่อนจะขึ้นไป เราบูชาดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้ แล้วก็
นะอ่ะเชิญนะ
ไหว้พระศรีวลีตรงนี้ได้เลยนะคะ
เราไปข้างล่างกันก่อน จุดที่หนึ่งจุดที่หนึ่ง
ไป เมื่อเราไหว้เสร็จแล้วเราก็จะขึ้นไป
ปฐมเบื้องต้นเลย
ด้านบนกันเลย
ลานพระศิวรีลานพระศักดิ์สิทธิ์
ปีนี้เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วป๊าป๊า
ไปขอพรไปปิดทองขึ้นมา
ที่สอง
ปีที่2
ปิดทองขอพรขึ้นมา
ไปนิ้วเดินได้ไหม
เชื่อเชิญนะนี่ท่านใดยังไม่มีดอกไม้จุดเทียนก็เข้ามารับกันก่อน
ต้องเดินเองแล้วแหละ ปีก่อนยังเดินเองเลยโอ้ย
นะบูชาพระประธานลานพระศิวร
วิ่งเลย
ี
ท่าอะไร
เจ้าครับ
เราถุงพลาสติกใส่ถุงดำให้หน่อยแล้วเนาะขอบพระคุณค่ะ
ถ้าใครเหนื่อยนะ ป๊าป๊าไหม นี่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  มีเขาเรียกอะไรนะ
ถูกชอบทองสามสีองค์ไหนก็ได้
หามค่ะ
หาม
นะจะถูกองค์ไหนก็ได้
ที่หามขึ้น
องค์ล่าง
นี่ถ้าใครเหนื่อยแต่ไม่รู้ราคานะ
ต่อกับเทียนองค์ล่างองค์เดิมนี่
เนี่ยนั่งแบบนี้ได้เลย
ให้การต้อนรับครับ28แล้วก็ต่อด้วย 29และ 30จะมี
นั่งขึ้นไปแบบสบายสบาย สนใจไหมป๊าป๊า
ในทีเดียวน้องสาวจะมา
ไปเราแสวงบุญโดยเฉพาะ
ดอกไม้ถูกเทียนยกชุดยกถุงเลยค่ะ
เราออกกำลังกายมาดี
ยกชุดยกถุงเลยนะ
ออกเหรอ
ป้าเย่เย่ออกป๊าป๊าบอกออกเหรอ
ให้การต้อนรับเจ้าค่ะนี่มา
เฮ้ยไม่เหนื่อยเหรอ
ออกสิ
อีกสองเที่ยวนะมองดูแล้วมันมีดอกไม้ถูกเทียนมาเครื่องบูชามา
เป็นไงนิว คนขึ้นมาเรื่อยๆเลย
จุดที่สามต่อต้องแต่งบุญ
มีเด็กเหนื่อยค่ะ มีเด็กเหนื่อย
เหนื่อยแล้วเหรอ
เหนื่อยไหมครับ
อือหือไม่เหนื่อย
เหนื่อยน่าจะไม่เท่าไหร่ แต่ตาจะปิดแล้ว
นิ้วจะหลับแล้วเหรอ
นิวเหนื่อยไหมครับ เหมือนคนง่วงนอนไม่ใช่ นิวง่วงนอนไหม ไม่ง่วง โอเค พร้อมออกเดินทางยัง
ไหวไหม ไหวไหม
หรือว่าพักก่อน
พี่โต้ไหวไหมครับ
ไหว
อันนี้ไหวไหม
ง่วงนอนแต่ไหว
ไม่ไหว เก่งมากเลยลูก อันนี้ไม่ไหว ง่วงนอนแต่ไหว
ไปเราลุยกันต่อดีกว่า go
เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระด้านในกันนะคะ
ไป
ตามมาเล ย
อะไรเนี่ย ไปเดินครับ
เด็กๆหยอดตู้ทำบุญกันดีกว่า
ถึงไหม
ไม่ถึง นี่อ๋อนี่ไม่ได้ นิวมีเหรียญยัง หนึ่งสองสามอ้าวอันนี้ฉลาด ตรงนี้มีรู พอขึ้นมาถึงตรงนี้จะมีองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ มีทั้งองค์สีทอง องค์เล็ก แล้วก็องค์สีเขียว องค์ใหญ่นะคะ เรามาไหว้พระขอพรได้ที่นี่ได้เลยค่ะ
ก็มาเอาทองในพานเนี่ยนะ
เมื่อใครหิว
ที่หลวงปู่
ตรงนี้มีจุดบริการนะคะ
เก็บทองไว้ไหนลูก
มีอาหาร มีเครื่องดื่มเต็มเลย
ทองไปติดหลวงปู่ ขายไป
พอเดินขึ้นมาหน่อยนึงฝั่งนี้ก็มีค่ะ ฝั่งนี้มีองค์ท้าวเวสสุวรรณ เป็นองค์สีแดงเหมือนกัน ไหว้พระขอพรได้เลย
ช่วงนี้ก็จะเดินทางกันขึ้นมาเป็นระยะ พักก่อนเดี๋ยวคอให้หายเหนื่อยเดี๋ยวค่อยเดินต่อ
นี่หลวงปู่เขียน ตรงนี้เป็นบาตรไว้ให้เราใส่ก่อนนะคะ นี่บาตรตรงนี้เลย พอเราใส่บาตรเรียบร้อยแล้ว เราก็เคาะระฆังขึ้นไป จนสุดข้างบน เหรียญที่เราเคาะ เราก็จะเอาไปใส่บาตรด้านบนนะคะ ไปเคาะดังๆนะ เขาบอกว่าเคาะดังๆ เทวดาจะได้ได้ยิน
เป็นที่ชุมนุมหนุ่มสาวเหล่าชาวพุทธ
ต่อไปเราจะเดินไปทางรอยเสือใหญ่กันนะคะ
ใครมีบุตรได้บวชอวดเขาได้ เพื่อเป็นกำลังศรัทธาของคุณโยมนะคุณโยม
เดี๋ยวเรากราบนมัสการหลวงตาก่อน
เรียนเชิญด้านในนะ
ขึ้นมาแล้วก็เลี้ยวขวาไป
มาหาอาจารย์เขามาหาอาจารย์ก่อน
เก็บน้ำชา
ออโต้ครับ
ดื่มได้ตามใจชอบนะคุณโยม
ออโต้ครับมาไหว้
ฝาแฝด
นะคนละแก้วสองแก้วดื่มฟรีไม่เสียตังค์เดิน
พระก่อนครับลูก <laughs> แบตหมดยังครับ
เผยเดินตามไปจนไปถึงสีวลีทีนี้แล้วก็โอ้โห
เดี๋ยวรับพรพระนะ
ได้ยินไหมครับหลวงตาถาม
กว่าจะ พาเต็มอย่างนี้ได้
ครับเนี่ย
หมดยังครับ
ตั้งหลายห่อแล้วก็คุณโยม
ยังครับ
ขึ้นมารอบสอง
เดี๋ยวรับพร
<laughs> นั่ง
สบาย
จากพระสงฆ์นะ
ลงนั่งลงกราบพระก่อนครับ
เลยคุณโยม
กราบกี่ครั้งกราบพระ
กลับมา
นั่งพักให้สบายสบายดื่มน้ำชากี่แก้วก็ได้นะคุณโยมนะ
หนึ่ง สอง สามพอแล
เพื่อที่นั่งก็มีเป็นรอยเท้า
้ว ไหนคน
กลับมาก่อน
ไหนเกเรครับ
เบื้องขวานะเป็นรอยพระบาท
อืม
คนไหน
เบื้องขวาขององค์สมเด็จพระ
กลับมาสามครั้ง
ฮะ
สัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา
ครับ
อันหนึ่ง
องค์การยูเนสโกยกย่อง
กราบ <laughs> กราบอีก
รับพรพนมมือนะลูกพนม
อุทยานแห่งของโลก
กราบอีกสิ
มือนะ
นะโยมนะ
กราบ
ปีนี้เป็นปีที่170ครบ
อายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโกยสวัฒโกพละวัฒโก
รอยพระบาทเมื่อปี 2397
ดีนะ
ไม่ใช่บอกอายุ
ดี
เมื่อกี้เราไหว้พระหลวงตาให้พรกันเสร็จแล้ว แล้วก็ทำบุญกันต่อด้วยการหยอดตู้ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นรอยเสือใหญ่จะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่
แล้วนะครับ
งั้นเดี๋ยวเราขอพรเขาบอกว่าให้เอาของดีของขลังของเรา แล้วก็ ตั้งนะโมสามจบ แล้วก็อธิษฐานตามตรงนี้เลยนะคะ หลังจากที่เราสวดคาถาจบแล้วนะคะ เราก็จะขอพรจาก ปู่เจ้าสมิงพราย เพื่อให้ท่านได้ปกป้องคุ้มครองรักษาเรา ออกมาจากรอยเสือใหญ่ เราขอพรจากพ่อปู่สมิงพรายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
จุดประตูสวรรค์ของวัดทุ่งสะพานของเรานะคุณโยม
พอเรามาถึงจุดนี้แล้วก็
สู้ๆไป
อีกไม่ไกลก็จะถึงแล้วนะ
จะได้มีทรัพย์รับโชค แล้วก็ขึ้นกราบ ขอพรที่
เมื่อเรามาถึงรอยพระพุทธบาทแล้ว
เป็นโรคอะไร
เดี๋ยวเราจะไปกราบไหว้ขอพร
ก็ถ้ารู้จากโรคนั้นแล้วก็ให้บอกว่าลูกชื่อนี้นามสกุลนี้
สักการะรอยพระพุทธบาท ทั้งจำลองแล้วก็
เป็นโรคอย่างนี้ขอยารักษาด้วยเถิดหายแล้วลูกจะถวายอย่างนั้นอย่างนี้หรือจะถวายบวชพราหมณ์กี่วันก็เอ่ยสัจจะไว้นะเจ้าค่ะ
ของจริงนะคะ
คุ้มครองแล้วแปะบนกระหม่อมอย่างนี้หนึ่งครั้ง อุบัติเหตุเพศภัยไปเหนือไปใต้ไปใกล้ไปไกลอุบัติเหตุเพศภัยจะไม่มีแก่ท่านเลยตลอดอายุไขนะครับ แล้วประการต่อมานะครับบอกแต่ฝ่ายโน้นแล้วไม่บอกฝ่ายนี้ไม่ใช่
ว่าบอกแต่ฝ่ายโน้นแล้วไม่บอกฝ่ายนี้ไม่ใช่
บอกทุกคนแต่ทุกท่านใจร้อนกันเอง
เราไหว้พระเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรา
จ๋าตรงนี้อย่าเพิ่งคุยจ้ะ
จะไปจุดต่อไปคือจุดผ้าแดงไป
โน้จ๋า แม่คุณหนูตรงนี้อย่าเพิ่ง
ไป
ใครจะไปพิชิตผ้าแดงครับ
คุย คุณแม่อย่าเพิ่งคุยเดี๋ยว
นะครับมาเตรียมเครื่อง
<laughs> ไปกันเลย
Let's go
สักการะนะครับก่อนเข้าไปกราบรอยพระบาท
ด้านนี้เลยค่ะ
ไปลุยกันเลย
เพราะว่าถ้าท่านเดินเข้าไปข้างในลานพระบาทก่อน
เพราะว่าถามว่าทำไมคุณลูก
นะฮะ
มีคุณน้องด้วยคุณน้องด้วย
ท่านจะไม่ได้แผ่นทองนะครับ
แต่ติดตัวแล้ว
และท้ายที่สุดท่านจะต้องเดินย้อนออกมาอีกรอบ
พิชิตผ้าแดงกันเลย ไปเลยครับ ไปเลยครับ นำไปเลยครับ ไปเอาโต้จะพาเพื่อนๆไปดูอะไรครับ
ชู ไปดูจุดชมวิวพี่คนอยู่ข้างบนแล้ว
จุดชมวิว ไหนจุดชมวิวอยู่ที่ไหนครับ
นู่นอยู่ข้างบนนั้น
อ้าว
เราพาไปดู
เดี๋ยวพาไปดู จากตรงรอยพระพุทธบาทนะคะ เดินมานิดนึง เดินขึ้นมาอีกนิดนึง เราก็จะมาเจอจุดชมวิวด้านบน
ต้องไม่อยาก
โอ้สวยมากเลย เป็นไงล่ะทุกคน ใครจะคิดว่ายายทวดจะเดินมาถึงลานผ้าแดงได้ <laughs> ยายทวดสุดยอดมาก เป็นไงประสบการณ์
<laughs> ดีมาก
ดีมาก
ไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไรเลยไป ใกล้แล้วใกล้แล้วนี่ทุกคน ทางไปผ้าแดงนี่ผ้าแดงหนู นั่นแดง <laughs> อันนั้นเสื้อแดงไม่ใช่ผ้าแดง <laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้วไปยายทวดพาหลานนำเลย ขณะนี้เราก็ต้องเขียนชื่อก่อนนะคะ เขียนเสร็จแล้วค่ะ นี่ เดี๋ยวเราจะไปผูกผ้าแดงกันนะคะ ยายโชว์หน่อยสิ ยายเขียนเสร็จยัง อันนี้เดินต่อเร็ว
โอ้อันนี้เขียน นี่ก่อนเปลี่ยนกับออโต้อีก
อันเดิน ทางไม่ชันเท่าไหร่จับมือยายทวดก่อนได้
มาให้ยายจับ
ทางชันๆเดี๋ยวแม่อุ้ม
มาให้ยายจับ
ไปให้ยายทวดจับเร็ว ไม่เอ้ยไปงั้นแม่จับ
ไม่ก็ไม่จับ
งั้นแม่จับมา
ไม่ให้ยาย
หลังจากที่ลงจากผ้าแดงเมื่อกี้นะคะ ทุกคนก็ได้มาพักกัน
นี่
แต่จุดพีคของเราคืออะไร คือการหอบแตงโมขึ้นเขาคิชฌกูฏ <laughs> บ้านใดเขาเฮ็ดบัดนี้เอาโอ้ยผู้น่ะตั้งสวดเป็นตาแซ่บ มีแห้งบ่
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เอ้ยเอาโอ้ยผู้น่ะทางบุญหันหน้าหันหลังแล้ว
กระหายเลย
หอบแตงโมจ้า หอบมาเป็นหน่วยเลย หอบแตงโมขึ้นเขาคิชฌกูฏค่ะ มีใครเคยทำไหมคะ โอ้โห แซ่บ โอ้โห แต่ละคนแต่ละคน
อยากกินอีกเดี๋ยว
เบิ้งเทิงยายเทิงหลานมึงเนี่ยคุณนะ
ตาให้ตาให้ตา
โอ้ยสมกับตาหอบขึ้นมา
เอา
เดี๋ยวรอบหน้าเรามาเราจะหอบทุเรียนขึ้นมา รอบนี้หอบแตงโม
เอาเร็ว
อร่อยไหมเอาโต้ โต้อร่อยไหมครับอร่อยอันนี้อร่อยไหม โอ้โหเมื่อกี้ไม่ครบทีม เมื่อกี้ไม่ครบทีมไม่แกะ พอครบทีมปุ๊บได้กินเลยแตงโม ฮัลโหลฮัลโหลขี่คอเลยเหรอครับ
ใครจะบอก เขาจะบอกทางลัดลงทางนี้ทางลงตรงนี้เลย
ไหนมีทางลัดด้วย
ใช่มันจะลงตรงนี้เลย
โอเค ทางนี้ครับทางนี้จะเป็นทางย้อนกลับนะคะทางนี้จะเป็นทางลัด มันจะมีแยกกันแต่ทางลัดจะ ค่อนข้างชันหน่อยนึง เป็นไงคะคุณยายพุธ สบายมาก นี่นะทางจะค่อนข้างชันเลยนะ แต่ว่าจะใกล้กว่า เพราะว่าอย่างน้อยเราไม่ต้องวนกลับทางเดิมเราตรงลงทางนี้เลย ไป เดินเร็วๆยายพุธเฮ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs> นู่นตาไปถึงข้างล่างแล้ว เอาไปฮึบฮึบฮึบ ไปเดินเร็วๆเดินเร็วๆโอ้โหคนหนึ่งขี่คอ
โอ้ยอย่าดึงป๊าป๊าสิ อย่าดึงป๊าป๊า
คนหนึ่งขี่คอ เร็วๆค่ะเร็วๆค่ะนักแสวงบุญ <laughs> เมื่อกี้เราลงมาทางลัด ทางลัดเราก็จะมาโผล่ตรงทางที่ทางขึ้นนั่นแหละ ตรง ลานไหว้พระไหว้หลวงปู่เขียน นี่โอ้โห
ง่าย
เดี๋ยวเรานั่งพักสักนิดนึงก่อนแล้วเราก็จะเดินไปต่อเนาะ นี่นะเผื่อใครไม่รู้จักทางลัด นี่ลงนา ลงนาแล้ว <laughs> ลิ้นพันกัน <laughs> ลงมา ก็จะมานี่ออกทางนี้เลยจำได้ไหมทางที่ทุกคนขึ้นไปทุกคนต้องผ่านทุกคนต้องมาทางนี้ ที่มีองค์ท้าวเวสสุวรรณที่เราถ่ายไปเมื่อคืนตอนมืดๆอันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่เขียนนะที่บอกไปเมื่อกี้ เรามาออกทางนี้ตรงที่มีระฆังแล้วเราก็จะเดินกลับทางเดิมคือทางนี้ ไปนั่งพักกันก่อนเนาะ จุดบริการน้ำดื่ม
ใช่
นี่ลงมาก็จะมีจุดบริการน้ำถ้าใครหิวน้ำลงมากินน้ำข้างล่างได้เลยนะ เป็นไงบ้างพี่โทน
ก็หิวนะ
โอ้อีกนิดนึง อุ้ยขาสั่นดุดๆขาสั่นดดด
ทำอย่างนี้อย่าไปกดนะอย่าไปกดนะ
ดีร่วมบุญ
นะ
มาแล้วค่ะคุณยายทวดกับคุณยาย
มา ทำบุญกัน 20 บาทนะครับเนาะก็ขอบุญกุศลหนุนส่งนะ
นะเพื่อนนะ เอ
ขอให้สวย้ประกอบอ่อนกว่าวัยกิจการงานใหญ่กว่าเดิมนะครับ
ยสุดยอดเลยคุณยายทวด คุณยายทวดอายุเท่าไหร่แล้วนะ จะ70 แล้วนะคะนี่
นะสาธุสาธุ
ยัง
69แล้วค่ะ
นะครับเนาะ
69แล้วนะคะยังแข็งแรงอยู่เลย
อนุโมทนาสาธุ นะ แล้วก็บุญใหญ่
ปีหน้าก็ 70แล
บุญที่สองนะครับเนาะเป็นบุญสร้างมณฑป
้วคุณยายทวดยังเดินขึ้นเขาคิชฌกูฏได้สบายเลยค่ะ
นะบางแดดบางฝนบางลม นะให้กับหลวงพ่อพุทธเมตตา
ผู้สูงวัยถ้าใครอยากมาดูยายทวดเป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ
นะโดยมีการทำบุญนั้นก็ตามกำลังศรัทธา
ยายทวดสู้มากๆเลย
แต่การบุญนี้นะครับต้องนะครับเนาะ
ไป
มีจิตต่างเท่าไหร่ก็ถือว่าเป็นการ
เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันตอนขึ้นรถเลยจ้า
กตัญญูรู้คุณของหลวงปู่
เดินครับเดินเดินครับเดินเรา
ยาว
ฉะนั้นจาก
จะกลับแล้วครับเราจะกลับแล้วครับ
น้ำพระพุทธมนต์มาพร้อมทั้งทำบุญ
สุดลิ้นยาว
ไปเลยครับไปเลยครับออโต้ครับ
น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ นะ เป็นน้ำมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์นะน้อมรับศรัทธา
เหนื่อยไหม
นะขอจากศรัทธาของน้องๆนะที่ได้เดินทางสุขภาพแข็งแรง
โอ้เดี๋ยวเลื่อนโลก
นะจะได้ทำเอาเองเนาะไม่เจ็บไม่ป่วยไม่อยากให้ใครเอาได้ นะแต่ถ้าเจ็บป่วยได้
ตอนนี้เราลงมาถึงข้างล่างแล้วค่ะ
จุดภาพบุรุษนะ ผู้ชายหิ้วนะผู้หญิงหิ้วชาย
เป็นยังไงบ้างคะคุณยายเป็นยังไง
นะผู้ชายหิ้วหญิงผู้หญิงหิ้วชายครับ
เหนื่อยป๊าป๊าบอกเหนื่อยไม่เหนื่อยแล้วหายเหนื่อยแล้ว
ก็จะนำขึ้นไปบูรณะซ่อมแซม
วันนี้เราก็ขอลากันแค่นี้แล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
สิ่งที่ชำรุดทรุดโทรมอยู่ด้านบน
ครับ
บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย สองแสบนำเที่ยวครับ
บ๊ายบายยายทวดบ๊ายบายหน่อย
ย่า
รถดึงแม่ไว้นะ